ไปอย่าคิดว่า นั่นคือสิ่งที่พระพุทธองค์ทำได้นั่นคือสิ่งที่นักบุญต่างๆทำได้นั่นคือสิ่งที่ครูบาอาจารย์ทำได้ เพราะคุณก็มีสมรรถนะที่ทำได้เหมือนกันเวลาที่เราเห็นต้นไม้ใหญ่นะครับแต่เราต้องไม่ลืมว่าตัวเราก็เป็นเมล็ดพันธุ์นะครับเราอาจจะไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่ในวันนี้ แต่ว่าเรามีสิ่งที่ต้นไม้ใหญ่นั้นเริ่มต้นมาคือเราเป็นเมล็ดพันธุ์เหมือนกัน ถ้าคุณ มีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่คู่ควรคุณคงไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ถ้าคุณเกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยมันหมายความว่าคุณทำเหตุปัจจัยมาดีพอ ดีพอที่มันจะงอกงามได้ เพราะฉะนั้นก็อย่าดูถูกตัวเอง แล้วก็รู้จักแบ่งปันคนอื่น เห็นคนอื่นเป็นเพื่อน เห็นความเป็นมนุษย์ของเขาก่อนตำแหน่งของเขา แล้วก็ไม่เบียดเบียนใครโดยเฉพาะวาจานะครับ คำพูดเราเนี่ยมันทำให้คนอื่นเจ็บช้ำน้ำใจได้มันทำให้เขาเสียใจได้ เราไม่ควรมีส่วนร่วมทำให้ผู้อื่นเสียใจเพราะเราก็ไม่ชอบเสียใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอะไรที่มันจะทำให้เรามีส่วนร่วมทำให้ผู้อื่นเสียใจถ้าเป็นไปได้ควรหลีกเลี่ยงนะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือคุณต้องรู้จัก รักษาใจ เห็นคุณค่าว่ามันเป็นของมีค่า เหมือนกับว่าน้ำอยู่ในแก้วนี้เรามีหน้าที่ประคอง มันอาจจะทำยากแต่มันจะส่งผลดีกับชีวิตคุณ อย่าให้ความรู้สึกขุ่นมัวอย่าให้ความคิดอกุศล ความโกรธความเกลียดความชิงชังความเศร้าความเหงา พวกนี้อย่าให้มันเข้ามาในจิตใจ ถ้ามันเข้ามาปัดทิ้งปัดทิ้งปัดทิ้งแล้วก็ อยู่กับลม ถ้าปัดทิ้งแล้วอยู่กับลมไม่ได้คุณก็เอาสิ่งดีๆเข้ามาคิดแทน ถ้ามันสู้อะไรไม่ได้เลยคุณออกจากบ้านไป ไปเดินเล่นซะยังดีกว่านั่งทุกข์ระทมอยู่ที่บ้านนั่งโกรธถูกไหมครับนั่งโกรธนั่งเกลียดนั่งเบื่อคุณไปเดินเล่นดีกว่า คุณไปหาร้านกาแฟนั่งกินกาแฟคุณไปเดินห้าง ดีกว่ามานั่งโกรธเกลียดดีกว่ามานั่งทุกข์ อันนี้คือการรักษาใจข้อสุดท้ายคือวิปัสสนา ฝึกฝนเห็นความคิดในแต่ละขณะขณะเนืองๆ ถ้าทำแบบนี้ครับแล้วคุณก็รับผิดชอบหน้าที่ทำงานทำการให้ดีที่สุดยังไงชีวิตมันก็ จะดีงามยิ่งยิ่งขึ้นไป